สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับ MattMass นะครับกับ New World Video ครับผมและคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Faction กันนะครับว่า Quest Faction เนี่ยมันทำเราได้อะไรบ้างนะครับรวมไปถึงวิธีปลดล็อกเรื่องต่างๆใน Faction ของเรานะครับซึ่งตัวของ Faction เนี่ยในเกม New World มันจะมีทั้งหมด 3 สีนะครับนั่นก็คือสีม่วง Syndicate สีเขียว Marauder แล้วก็สีเหลือง Covenant นะครับเราทำ quest หลักมาเรื่อยๆนะครับจนถึงประมาณเลเวล8เลเวล9เขาจะให้เราเลือก Faction นะครับสีใดสีหนึ่งตรงนี้ผมก็แนะนำว่าให้เลือกสีเดียวกับเพื่อนของเรานะครับหรือว่าถ้าเราเล่นคนเดียวเนี่ยเราจะเลือกเป็นสีอะไรก็ได้เลยนะครับซึ่งตัวของ Faction เนี่ยมันจะส่งผลทางเรื่องของ PVP ของเรานะครับเวลาเราเปิด Fact PVP เราจะสามารถตีกับสีอื่นได้นะครับแต่ว่าจะตีกับสีเดียวกันไม่ได้แล้ว NPC Faction เนี่ยมันก็จะอยู่ตามหัวเมืองต่างๆนะครับถ้าเราเปิด map ขึ้นมาเราจะเห็นประมาณนี้นะครับเป็นสีม่วง ของผมเนี่ยผมเลือกมาเป็นสีม่วงนะครับจะเป็น Syndicate ตรงนี้เป็น NPC ของสีเขียวแล้วก็ตรงนี้จะมี NPC ของสีเหลืองนะครับก็คือทุกเมืองเนี่ยจะมี NPC แบบนี้หมดเลยนะครับ3คนเป็นคนที่คอยให้ quest กับเรา ต่อมาเรามาดูเรื่องของ quest กันเลยนะครับถ้าเรามาคุยกับ NPC ประจำสีของเราแล้วเนี่ยเราเปิดขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นหน้า quest แบบนี้นะครับ Open Faction Board เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้นะครับมันจะแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆด้วยกันนะครับก็คือตรงที่เป็นหลอดตรงนี้เนี่ยตรงนี้คือ Faction Reputation นะครับก็คือค่าชื่อเสียงของเรานั่นเองต่อมานะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือโทเค็นนะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นค่าเงินที่เอาไว้ใช้ซื้อของในร้านค้า Faction นะครับ นี่ร้านค้า Faction ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับก็จะมีของให้เราซื้อเต็มหมดเลย ซึ่งตัวของ Faction Reputation เนี่ยกับตัวของโทเค็นมันจะได้มาจากการทำ Quest Faction นะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าตรง Quest Faction เนี่ยมันจะมีอันแรกนะครับรางวัลได้290 เป็น Reputation นะครับอันหลังคือโทเค็นนะครับ360 ที่ Quest แรกแล้วนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีตัวของ EXP อีกนะครับที่ได้มาจาก Quest ที่เราไปทำรวมไปถึงเงินแล้วก็ Territory Standing ด้วยนะครับ Territory Standing เนี่ยคือเลเวลเมืองของเรานะครับเดี๋ยวเราจะพูดกันในคลิปต่อๆไปนะครับตัวของ Quest Faction เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบหลักๆด้วยกันนะครับก็จะมี PVE กับ PVP ซึ่งส่วนตัวผมเองเนี่ยผมแนะนำให้ทำแค่แบบ PVE ก็พอนะครับแบบ PVP เนี่ยหลักๆแล้วมันเอาไว้ฟาร์มตัวของโทเค็นแล้วก็ค่าชื่อเสียงนะครับจะเห็นว่าตัวของแบบ PVP เนี่ยมันจะได้ค่าโทเค็นและค่าชื่อเสียงเนี่ยที่เยอะกว่าแบบ PVE นะครับแต่ว่าตัวของ EXP ตัวละคร Quest แบบ PVE เนี่ยจะได้เยอะกว่านะครับยกตัวอย่างเช่นอันนี้เนี่ยได้480นะครับแต่ว่าแบบ PVP จะได้แค่280เท่านั้นเองนะครับต่อ Quest แต่เหรียญกับค่าชื่อเสียงเนี่ยมันได้เยอะกว่าครับผมและนอกจากนี้นะครับตัวของ Quest Faction เนี่ย3อันแรกนะครับมันจะมีตัวของ Daily Bonus ด้วยนะครับประจำวัน3 Quest แรกน่าจะได้รางวัลเยอะขึ้นนะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องวิธีการปลดล็อกตัวของ Faction Reputation หรือว่าค่าชื่อเสียงของเรานะครับ ค่าชื่อเสียงของเราเนี่ยตอนแรกมันจะ max อยู่ที่ 3,000 นะครับ ตรงนี้จากเลเวล1เป็นเลเวล2นะครับ tier 1เป็น tier 2ของผมเนี่ยผมปลดล็อกขึ้นมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆเล่นมาสักพักแล้วทำแต่ Quest Faction เนี่ยตัวของค่าชื่อเสียงของเรามันจะตันอยู่ที่ 3,000 นะครับ ส่วนโทเค็นเนี่ยตอนแรกมันจะตันที่ 5,000 นะครับ ตอนนี้ของผม cap เปลี่ยนเป็น 10,000 แล้ว ส่วน cap ของค่า Reputation ของผมเปลี่ยนมาเป็น 11,000 นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเรามารู้ก่อนนะครับว่าในกรณีที่เราปลดล็อกแล้วเราจะได้อะไรเป็นรางวัลนะครับ ซึ่งการปลดล็อกค่า Reputation เนี่ยมันจะทำให้เรา access ตัวของร้านค้าเลเวลต่อไปได้นะครับ tier ที่สูงขึ้น อย่างเช่น ตรงนี้เนี่ยผมเป็นขั้นที่1นะครับเราก็จะได้ซื้อได้แค่ในร้านค้าขั้นที่1นะครับแต่ว่าถ้าเราปลดล็อกขั้นที่ 2 มาเหมือนของผมเนี่ยปลดล็อกขั้นที่ 2 มาแล้วนะครับเป็น Scrivener แล้วก็จะสามารถซื้อใน tier ต่อไปได้นะครับของก็จะดีขึ้นนะครับเลเวลก็จะสูงขึ้น ซึ่งวิธีการปลดล็อกเนี่ยขั้นที่ 1 เราจะต้อง reach ตรง 3,000 นี้ก่อนนะครับก็คือต้องมีค่า reputation ที่ max ที่ 3,000 ก่อน เรื่องที่ 2 ต่อมาที่เราต้องทำนะครับ นั่นก็คือเราต้องไปทำทางฝั่งของ Quest Trial นะครับเป็น Trial ของแต่ละสีนะครับ แต่ละสีก็จะมี Quest ที่ไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเปิดขึ้นมาที่หน้า Quest ของเรานะครับ Quest Trial เนี่ยมันจะอยู่ใน Side Story นะครับ เราจะได้รับ Quest ตัวนี้มาตั้งแต่ครั้งแรกที่เราทำ Quest Faction เลยนะครับ เขาจะให้ Quest อันนี้กับเรามา ซึ่ง Quest เนี่ยมันจะมีชื่อประมาณนี้นะครับ เป็นชื่อ Faction ของเรา Syndicate Advancements แล้วก็เป็นชื่อ tier ที่เรากำลังจะไปต่อนะครับ tier แรกของแต่ละสีก็จะมีชื่อที่ไม่เหมือนกันนะครับ ลองไปหาดู ซึ่งผมคิดว่าเลเวลครั้งแรกอ่ะมันน่าจะเป็นเลเวล require ตรงนี้ 20 นะครับ ซึ่ง quest นี้เนี่ยมันเป็น quest ที่บอกว่าให้เราไปทำ quest trial นะครับ อันนี้ไม่ใช่ quest จริงๆนะครับ quest จริงๆเนี่ยคือ quest trial ครับผม ซึ่ง quest trial เนี่ยมันจะทำได้ตอนที่เราเลเวล 24 นะครับ จากที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับ quest trial ของแต่ละสีเนี่ยมันจะรับกันคนละเมืองนะครับ อย่างเช่นของผมสีม่วงเนี่ยมันจะรับที่ Brightwood นะครับ เมืองนี้นะครับ Brightwood สีม่วงกับสีเหลืองรับที่ Brightwood นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นทางฝั่งของ Morada นะครับ Morada เนี่ย quest ของเขาจะรับที่ Cutlass Key นะครับ ก็คือขั้นที่ 1 ถ้าจะปลดล็อกเราจะต้อง reach ตรงนี้ 3,000 ก่อนนะครับ แล้วก็ไปถึงเลเวล 24 แล้วก็ทำ Quest Trial ให้สำเร็จ แล้วก็กลับมาคุยเพื่อปลดล็อก rank ของเรานะครับ ซึ่งขั้นต่อไปเนี่ยก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ ในกรณีที่เราจะ reach level 3 เราก็ต้อง up reputation ของเราเนี่ยให้ถึงขั้นที่ 3 ก่อนนะครับ แล้วก็ไปทำ quest ตัวเมื่อกี้ของผมอะนี่ quest อันนี้นะครับ ก็คือให้เราไปทำ quest trial ใน rank ต่อไป ซึ่งจะเป็น quest อะไรผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องของ Faction Gear กันสักนิดหน่อยดีกว่านะครับ ในร้านค้า Faction เนี่ยที่เราสามารถใช้ Faction Token ซื้อได้มันก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ มากมายเลยนะครับ ทั้งอาวุธชุดเซ็ตแล้วก็ของที่ใช้ในการ craft นะครับ ซึ่งตัวของขั้นแรกเนี่ย Faction Gear มันจะใส่ได้ตอนเลเวล 15 นะครับ ขั้นที่ 2 Faction Gear มันจะใส่ได้ตอนเลเวล 25 ครับผม ถามว่า Faction Gear เนี่ยดีไหมนะครับ เอาจริงๆมันดีนะครับ ถ้าเราสามารถหามาใช้ได้ตั้งแต่เลเวลที่มันเท่ากับตัวของเราเลยนะครับ ก็คือเลเวล 15 หรือว่า 25 แต่ส่วนตัวผมเองผมก็ไม่ได้ใช้ทางของ Faction Gear เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมมีชุดเซ็ตที่ดีกว่าอยู่ ซึ่งอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือวิธีการเปลี่ยนสถานะของตัว Faction Gear ของเรานะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆดูในนี้เนี่ยมันจะมีที่เขียนว่าเป็นชื่อ Faction ของเรานะ แล้วก็เป็นตัวของ Cleric Seal หรือไม่ก็จะเป็นอะไรสักอย่าง seal นะครับแบบนี้ ซึ่งไอตัว seal พวกนี้แหละมันจะใช้ในการเปลี่ยนค่าสถานะของชุดของเรานะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันสามารถใช้กับชุดปกติได้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ได้นะครับ น่าจะใช้ได้แค่กับชุด Faction เท่านั้น ก็คือชุดที่ซื้อมาจาก Faction เท่านั้นนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันจะเปลี่ยนไปเป็นสถานะอะไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆอ่านลงไปตรงนี้เนี่ยเขาจะเขียนเอาไว้นะครับว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสถานะอะไร เหมือนเช่นอันนี้เนี่ยเขาเขียนว่าที่บรรทัดที่3นะครับ Faction Armor to Strength and Constitution ครับผม ก็คือมันจะเปลี่ยนไปเป็น Strength กับ Constitution ถ้าในกรณีที่เราเล่นเป็นทางฝั่งของ Light Armor นะครับ ตัวของ Faction Gear เนี่ยที่ขายอยู่มันก็จะมีครบทั้ง 3 แบบเลยนะครับ ทั้ง Light Medium แล้วก็ Heavy สมมุติว่าเราเล่นสาย Strength ใช่ไหม แต่เราอยากจะใส่เป็น Light Armor แต่ว่า Light Armor ที่มีขายอยู่อย่างเช่นถุงมือนี้เนี่ยมันเป็น Int กับ Focus นะครับ เราซื้อถุงมือนี้มา แต่เราอยากได้ค่าสถานะเป็น Strength กับ Con เราก็มาใช้อันนี้นะครับในการเปลี่ยนค่าสถานะของเรานั่นเอง เดี๋ยวผมจะลองซื้อของถูกๆมาทำให้ดูสักอันแล้วกันนะครับ สมมุติว่าผมซื้อถุงมืออันนี้นะครับ ซื้อกับ Faction Gear นะครับ แล้วก็ใช้เงินนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ซื้อตัวของเหรียญอันนี้มานะครับ เป็นเหรียญที่จะเปลี่ยน status เป็น Strength กับ Con นะครับ ปุ๊บ ซื้อมา หลังจากที่เรามีของอยู่ในตัวแล้วนะครับ ให้เราไปที่ตัวของ Outfit Station นะครับ จะเห็นว่ามันก็จะขึ้นมาเลยนะครับว่า seal ตรงนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าถ้าไปที่โต๊ะ Crafting จะทำได้หรือเปล่า ผมคิดว่าน่าจะได้ทุกโต๊ะนะครับ อันนี้เปลี่ยนเป็น Strength กับ Con นะครับ เราต้องดูให้ดีนะครับว่า seal ที่เราซื้อมาเปลี่ยนเป็นอะไร หาที่บรรทัดที่ 3 นะครับ มันจะเขียนเอาไว้ อันนี้อันเก่าเป็น Int กับ Focus แล้วก็ใช้ Assault อีก 50 นะครับ Craft ปุ๊บ เราก็จะได้ถุงมือที่มี Strength 6 แล้วก็ Con 4 มานะครับ เป็นการเปลี่ยนค่าสถานะของเรานั่นเองนะครับ และเรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะมาพูดถึงในวันนี้นะครับก็คือเรื่องของของ craft ที่อยู่ในร้านค้า Faction นะครับหลักๆแล้วร้านค้า Faction เนี่ยมันจะมีพวกของ craft ที่จำเป็นในการสร้างของที่สำคัญอยู่นะครับยกตัวอย่างเช่น Minor Rune of Holding นะครับอันนี้เอาไว้ทำกระเป๋านะครับซึ่งเราไม่สามารถหาได้จากที่อื่นนะครับถ้าเราจะ craft กระเป๋าเราต้องทำ Quest Faction แล้วก็ซื้อมานะครับแล้วถ้าเราจะ craft กระเป๋าที่ tier สูงขึ้นไปนะครับเราก็ต้อง level up ตัวของ Reputation ของเราขึ้นมานะครับแล้วมันก็จะมีของ craft ที่ดีขึ้นมาขายเพิ่มเข้ามานะครับอย่างเช่นอันนี้ก็จะใช้ทำกระเป๋า tier ต่อไปนะครับ Major Rune of Holding ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นของ craft อีกชิ้นหนึ่งเหมือนกันนะครับ Common Material Converter ผมคิดว่าถ้าเป็นใน tier สูงๆถัดไปเนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะครับ Greater Rune of Holding ก็จะเอาไว้ craft กระเป๋าที่ tier สูงขึ้นไปอีกนะครับ ก็จะมีของ craft ที่สำคัญเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ และอีกหนึ่งเรื่องสุดท้ายนะครับ เกือบลืมบอกไปเลยนั่นก็คือวิธีการเปลี่ยน faction นั่นเองนะครับ สมมุติว่าเราเลือกเป็น faction สีม่วงมานะ แล้วเราไม่อยากอยู่สีม่วงแล้ว อยากไปอยู่สีอื่นนะครับ เราจะทำยังไง ซึ่งวิธีการเปลี่ยน faction ของเรานะครับ ให้เรากดมาที่หน้า skill ของเรานะครับ ตัว K หลังจากนั้นไปที่ Bio นะครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะบอกสถานะเกี่ยวกับตัวเรานะครับ แล้วก็จะมีค่าของ Faction ด้านซ้าย กดตรง Change Faction นะครับ แล้วเขาก็จะให้เราเลือกอีก 2 Faction นะครับ ซึ่งในความจริงเนี่ยเราสามารถเลือกได้แค่ Faction เดียวนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ย you cannot join faction that currently control the most territory นะครับ แปลว่าเราไม่สามารถย้ายไปอยู่ Faction ที่มีเขตอาณาเขตเยอะที่สุดได้นะครับ ตอนนี้ในเซิร์ฟของผมนะครับ เซิร์ฟยูโทเปียสีเขียวเขาตีเมืองได้เยอะที่สุดนะครับ ถ้าเราจะย้ายก็คือผมสามารถย้ายไปอยู่ทางฝั่งสีเหลืองได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ตัวของ a s s o s อีก 100 นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยอีก 120 วัน หรือว่า 4 เดือนนะครับ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ เราจะเลือกได้ทุกๆ 4 เดือน แล้วพอเราเปลี่ยนเนี่ยตัว rank แล้วก็พวกโทเค็นต่างๆเนี่ยจะถูกรีเซ็ตทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือกลับไปเป็นศูนย์ต้องเริ่มทำกันใหม่หมดเลยครับผม ก็คิดกันดีๆนะครับ ถ้าจะเปลี่ยน faction สมมติถ้าเพื่อนๆอยู่สีเขียวอยู่แล้วเนี่ย เพื่อนๆจะสามารถเลือกได้นะครับ จะเป็นสีม่วงหรือว่าสีเหลือง แต่ว่าถ้าเราอยู่สีเหลืองเนี่ยเราเลือกได้แค่สีม่วง อยู่สีม่วงเลือกได้แค่สีเหลืองนะครับ เพราะว่าสีเขียวเขามีเมืองเยอะที่สุดอยู่ณปัจจุบันนะครับ โอเคครับผมสุดท้ายนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง Mattmass กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ New World วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ